หลาน bye bye โอ้ยหลานชาย bye bye น่ารักจังเลย ไปพ่อ
พ่อดูดีมองใหญ่เลยพ่ออยากไปกับตาแน่เลยเนี่ย
อยากแต่ไปชอบ เอาให้เขากลับก่อนโอเค แนมเบิ่งเหงาได้นี่เหมือนเข้าไป ต้นวาสนาบ้านของหมวยปลูกไว้นะคะ
วาสนา
ใครอยากปลูก
ต้นวาสนาเด้อพี่น้องเด้อ
กับมาขอได้เด้อพันนี่ ผู้ใดอยากมีวาสนาคือหมวยก็มาปลูกต้นวาสนาเด้อพี่น้อง นะคะ
ต้นไม้หน้าฝน
สวยนะคะยิ่งหน้าหนาวจะออกดอกนะคะตอนนี้เป็นหน้าฝน
พี่น้องเอ้ย ต้นไม้หน้าฝน
ก็เลยถ่ายบรรยากาศรอบๆบ้านของหมวยนะคะ
นี่อีกต้นหนึ่ง อันนี้เป็นต้นนางกวัก
ก่อนที่จะกินข้าวนี่ก็นั่งกวักค่ะฝนตกพี่น้อง
โอ้ยงามแห้งค่ะ
นะคะ
ค่ะ
รอบๆบ้านเพิ่นก็ตกแต่งเพิ่นมีพ่อบ้านคอยนะคะนี่เป็น
นี่เป็นเข้าพรรษานะคะ ค่ะ
มีแต่งามนะคะต้นไม้นี่ก็ต้นเข้าพรรษานะคะ เอามาฝากพี่ฝากน้องเบิ่งยามเช้านี้นะคะ บ้านของ น้องฟอร์จูนแทนคุณแฟมิลี่ JO2 Official ค่ะมาค่ะมากินข้าวกันบัดนี้ครูลีวีระแฟมิลี่นะคะขอบคุณพี่น้องป้องปายเด้อมาค่ะกินข้าวด้วยกันให้อร่อยนะคะในเช้าวันนี้ค่ะ
อันนี้หมูหรือเนื้อคะแม่
อาหารวันนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ย อาหารวันนี้ทำไมน่าอร่อยจัง
วิดีโอบ่
นะคะ วิดีโอค่ะวิดีโอ
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
เอ้ยแสบๆนัวๆ
มากินข้าวได้พี่น้องโอ้ซุปบักมี่
อ้าวโอ้ยโคตรอร่อยโคตรอร่อย
โคตรอร่อยเลย
นะ เนี่ยบักมี่มงคล
จ้ะบักมี่มงคล
บักมี่งานบวงสรวงหวาน
ใช่นี่ก็ขอบคุณเจ้าของบ้านนะคะน้องแทนคุณนะคะกับแม่หมวย
อ๋อ โอ้แซ่บเป็นตะนาย
วันนี้เช้าวันนี้นะคะไข่เจียวคุณตาล่ามาให้คุณตาเขาทั้งนั้นคางพุดโต
นะ แซ่บเป็นตะนาย
เธอไป
ประธานใหญ่ประธานใหญ่
เธอไปให้ตาเข้าไปด้วยเอาย้าย อ้าวช้อนแจกอาวุธอ้าวใครไม่มีอาวุธ
มา
ตาล่ามาเลยนะคะ วันนี้เรามาทานข้าวมาทั้งผียายหมอนห้องมาทั้งผี ยายมา
ได้จะรำคาญหน่อยเนาะ
ยายแสงมาคุณตานั่งนี่เลยค่ะข้าวเจ้า
พวกมือใหม่พวกมือใหม่
นี่ช้อนนะคะ บรรยากาศก็คือเจ้าของบ้านมาคุณยายมากินหมวยมากินน้ำกัน ครอบครัวเราเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ <laughs> มาวันนี้นะคะมีความสุขเด้อมีความสุขเด้อพี่น้องเอ้ยน้องแทนคุณก็น่ารักน้องแทนคุณมานั่งข้างตาล่าแล้วขัดตามาด้วยคุณตา
นะพี่น้องพี่น้องจ๋า
นะคะ อร่อยนะคะที่บ้านน้องหมวยนะคะ
ได้แล้ว ซุปขนม
น้องฟอร์จูน
เรับมาจาก
แทนคุณแฟมิลี่
งานบวงสรวง เมื่อวานนี้ค่ะ
ยายนั่งเลย ขัดตามาเข้าไปเลยจะได้
มามาต่อ
ได้มาจาก
คุณตาก็
งานบวงสรวงเป็นสิริมงคล
งานบวงสรวงบักมี่นี่บักมี่พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
บักมี่นะคะพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับมาพี่น้องกินข้าวด้วยกัน
หน่อไม้
แซ่บบ่ค่
โอ้ยเบิ
สวัสดีครับ
ะ
ร์ดเท่านั้นมา
สวัสดีครับ เจอวันเจอทูนะครับ มารับประทานอาหารด้วยกันนะครับ
อ้าว
เห็นไหมน้องแทนคุณกินไข่เจียว
เช้าครับ
มาซุปบะหมี่
กับตา
ขนม
ไปเที่ยว
สุดยอด
อ่ะ มากินงานบุญ
นี่คน
พระเอก
งานตุ้มมาโฮม
สวยของเราแม่ครัวคนสวยสวัสดีค่ะ
พระเอก วิมลชัยเป็นคนเอา
แม่ครัวคนสวย
ค่ะ
ให้
อีก
สวัสดี
แม่
นะคุณยายน้องแทนคุณนะคะน้องแทนคุณ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับเร็วสวัสดี
บ
อ่า
ครับเร็วสวัสดีครับ
สวัสดีครับเยี่ยมมากเลย
สุดยอดเลยเยี่ยมเยี่ยม
อ่าครับ
เอาใครให้หลานเนี่ยยาย
อบอุ่นขนาดเลยพี่น้อง
เอากินบ่
อบอุ่นนั่งเลยค่ะยายนั่งเลย
อ่า
เจ๊แสงกับคุณครูลีแย่งกันค่ะ
ไม่มีปัญหาไม่แย่งกันนะคะเพราะว่าคนละซีนนะคะวันนี้คนละซีน
คนละทีมเหรอ
คนละซีน
อยู่ใครอยู่มันใช่ไหม
ใช่มือใครมือตัวเองนะคะวันนี้เราทานข้าวผ้าขาวผ้าใหญ่ใหญ่
นั่งไปก่อน เอามันนี่ลูก
ไม่เยอะอะไร
พี่น้อง อร่อย นะคะอร่อย
นี่ก็ละเอาเอาถ้วยนี้ให้สูง
บ้านน้อง
ยิ่งให้ยิ่งได้คุณยายเขาบอกบุญไหลมา
ฟอร์จูนแทนคุณหรือบ้านน้องหมวยนะ
อย่างเงินไหลมาเงินไหลนองทองไหลมาค่ะเช้าวันนี้นะคะ
หมวยใส่บุญ
นี่มันนอกของใช่
ตอนละอย่าง
เฮากินหมักขนุนก็มันสิเงินไหลนองทองไหลมาค่ะพี่น้อง
คุณแม่กับคุณป้า
ค่ะ
ของ
คุณปะ
น้องหมวย
นี่ก็เป็นยายแสงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นั่นยายแสงฝากช่องยายแสงด้วยเด้อพี่น้องกดถูกใจ
แสงจันทร์ JO1
กดติดตาม
Official ค่ะฝากได้ด้วยค่ะเด้
ค่ะ ฝากด้วยนะคะได้คลิปแล้วใช่ไหมยายแสง
อ ฝากช่องใหญ่ด้วยค่ะ
ฝากทุกช่องนะคะของFC พลังเงียบ FC พลังรักแล้วก็ FC ที่ไม่เงียบนะคะ
ผักไม่ได้ผักขึ้นบ้าน
ยังไงก็ฝากทุกคนในช่องนี้นะคะเราเดินทางมาไกลเราก็ได้รับไออุ่นจากคุณแม่น้องหมวยนะคะผักเต็ม <laughs> พี่น้องเอ้ยผักเต็ม
ครับเอาอะไรเอาอะไร
พอบ้านคุรี่ได้ข้าวเจ้าข้อนี้ยู่ท้องแล้วบัดนี้
ครับ อันนี้หน่อไม้แกงหน่อไม้
มา แกงหน่อไม้ต้มหน่อไม
เบิ่ง้เอาพี่น้อง
ค่ะผักตัวนี้แก้ปวดฟันนะคะ
ไม่ใช่แสงภาพเบิด
ใบชะพู
ใบชะพูเนี่ยใบชะพู
อืม
คุณยายขาที่คุณยายปวดฟันเคี้ยวตัวนี้นะคะ
รักษารากฟัน
รักษารากฟันแล้วฟันจะแข็งแรงนะคะ
รักษารากฟัน
มีประโยชน์นะคะเพราะมีสารสีเขียวนะคะ
ขออาศัยเสียงภาค
นะ
ครูดีด้วยนะคะ
นาน ได้โอกาส
แก้มแปะ
ยามแปลเสียงพูดนี่แหละ
ตักไปทางนู้นด้วย หกฟองได้ย่ายไข่งามงามจ้ะ
ไทยบ้านไทยบ้านไทยใกล้บ้าน
จ้ะไข่บ้านเอาให้หลานจังสั่นละยายน้องแทนคุณทานไข่ลูก ไข่ยายลีใส่มะนาวด้วยมันถึงได้ฟูนะ
<laughs>
ยายลีเจียวไข่ใส่มะนาวด้วย
วันนี้ได้ทั้งความรู้และทั้งความบันเทิงนะครับ
เป็นเทคนิคใหม่ๆนะคะที่อยากจะแชร์
อบอุ่น
โอ้ใส่มะนาว
พ่อแม่พี่น้องนะคะ
คุณหลาน
ได้กินข้าวโฮมผ้าแปลว่าเขาเป็นพี่น้องกันเด้อนี่ค่ะช้อน
คุณหลานคุณยาย
ใส่ช้อนเข้าไปนะคะ
โอ้
เติมช้อนกลางลงไปไม่เป็นไรเดี๋ยว
แม่แสงขอ
นะ
เราค่อย
ลง
ขอบคุณ
ล้างใหม่
แค่นี้นะ
ขอบคุณเจ้าของบ้านเด้อเด้อกับข้าวแซ่บๆบนหลับบนนอน โอ้ว่า
อาบน้ำด้วยนะคะอาบน้ำด้วยนะคะเราไออุ่นนะคะไออุ่นที่มา
ให้ทั้งที่พักที่พักผ่อนนะที่หลับนอนที่อาบน้ำที่ชำระ
ที่พัก ที่ชาร์จ
ถ้าอยาก
ร่างกายครับ
ไฟ
สบายก็ทุ่งนาก็มีบรรยากาศ
นั่น
ทำกับข้าว
ดี นอนเล่นก็ได้ทุ่งนา
นะคะ
มันไม่ได้มิตรภาพครับมันไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ได้
สุดยอดแล้วค่ะ
อืม
คุยกัน
อย่างนี้มันได้เหมือนเรามาเรียนรู้นะคะเรามาหาประสบการณ์ตรง
นะแม่ ตัวผมไปนอนที่บ้าน
ที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงชื่นชมบ้านน้องหมวยนะคะอาจารย์อำนวยนะคะท่านบอก
ยายสบายผม ชีวิตผมมันอยู่แบบอยู่บ้านอยู่ไหนก็ได้อยู่แบบง่าย
สุดยอด ค่ะ นี่แหละค่ะ
แต่เป็นส่วนตัวนี่บ้านพักให้
เอาแค่นี้ก่อนนะคะ
ไม่ส่วนตัวแล้วครับมีรีสอร์ทส่วนตัวขึ้นรถ
นี่แหละค่ะพี่น้อง
ติดตามคลิปหน้าให้แม่แสงแม่ได้ค่ะ
รีสอร์ทส่วนตัวขึ้นรถ
เอาละค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อขออนุญาตกินข้าวก่อนค่ะ
ส่วนตัวก็เป็นยูทูบเบอร์ไม่ได้ครับ
กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ช่องครูลีวีระแฟมิลี่ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าเป็นรักส่วนตัวเป็นยูทูบเบอร์ไม่ได้ใช่ ไปอายกล้องไป ไม่ได้มันไม่ได้
ปีเวกไม่ได้
แกงหน่อไม้นะคะ
อันนี้อาหารสวรรค์
แกงหน่อไม้มีประโยชน์
ก็ไม่รักจริงคือไม่มานะครับจริงๆนะ
เนี่ยว่าใจเอาขนาดไหน
ซุปมะเขือ
แล้วเนาะ แม่น
ออกจากพุ่น8:30
แล้วก็ผักค่ะ
ไก่
ครับผมว่ากรุงเทพ10 โมงมาหอดที่หลังผมชั่วโมงหนึ่ง
แล้วก็ไข่เจียวนะคะ อาจารย์วีระก็ได้ไข่เจียวก็แค่นี้แหละค่ะชอบมากนะคะ
ฝนตกมาตั้งแต่โคราชมายันขอนแก่นเอ้ยยันบ้านไผ่เลย
นี่ดูหลานชายทานข้าวดูสิทุกคนดูหลานชายของเราเอ้ยน่ารักเลยน้องแทนคุณนะคะ
ขับมอเตอร์ไซค์
แสง
นี่
มีแต่ซุ้มดู
แต่คณะอื่นผมก็ไม่เคยดูนะ
บูมมี่ JO2 Official ค่ะ
เห็นไหมคะน้องบูมี่มาทีหลังไม่ได้รูปอ้าวน้อง
สวัสดีค่ะ ฟอร์จูนแทนคุณไบเมลี่ JO2 ค่ะ
ฝาก2ช่องนะคะขอให้ผ่านนะคะพี่น้องกดถูกใจนะคะ FC แฟนคลับอีหลาน้อยน้องอุ๋งอิง ทั้งพลังเงียบพลังรักแล้วก็ไม่เงียบนะคะฝากทุกท่านไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจนะคะกดถูกใจนี่ค่ะ น้องสาวของเราสาวบุรีรัมย์นะคะยายแสงสาวโกสุมพิสัยนะคะ
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
เงียนปะคะเจ้าถิ่นนะคะโอ้ยนะคะเอ้ยพี่น้องกินข้าวแล้วก็มาล้างจานนี่ละค่ะ น้องฟอร์จูนแทนคุณแฟมิลี่นะคะวันนี้เป็นหน้าที่ตอนเช้านะคะครูลีก็ถ่ายคลิปไว้ ชัดเจนชัดเจน โอ้สุดยอดค่ะสุดยอดเลยนะคะ นี่จานก็ล้างนะคะก็รอค่ะรอพี่น้องรอ ค่ะ น้องแทนคุณมาช่วยหน่อย น้องแทนคุณสวมรองเท้าถูกข้างไหมเนี่ย น้องแทนคุณ โอ้หัวใจเกินร้อยเลยลูกชายเนี่ย